3 เคล็ดลับจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ The 1% เรามาเปลี่ยน mindset ของเราไปด้วยกันนะคะ 1. Mindset Mindset คือตัวแปรสำคัญที่กำหนดผลลัพธ์ในชีวิตคุณ มีหลายคนอาจยังไม่รู้จักคำว่า mindset Mindset คือความคิดของเราเอง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนเราจึงต่างกัน ทำไมบางคนทำอะไรก็สำเร็จ ในขณะที่บางคนไม่เคยทำอะไรใกล้เคียงกับคำว่าสำเร็จเลย ทำไมบางคนจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ในขณะที่บางคนพยายามแทบตายก็ได้เพียงอยู่รอดไปวันๆ มีคนไทยเพียง1 ใน 100 คนเท่านั้น หรือ 1% ที่เกษียณได้อย่างมั่นคง 4% มีเงินแค่พอใช้หลังเกษียณ และอีก 95% ไม่สามารถเกษียณได้ คุณคิดว่าอะไรคือตัวแปรสำคัญของความแตกต่างนี้ การศึกษา ความฉลาดและอัจฉริยะของเขา หรือชาติตระกูลที่ร่ำรวย แต่ยังมีคนที่ไม่มีการศึกษา ไม่ได้เป็นอัจฉริยะ และไม่ได้เกิดมาจากตระกูลที่ร่ำรวย แต่เขายังสามารถดึงตัวเองมาอยู่ใน 1% ได้ นั่นก็คือ mindset ที่เขามีนั่นเอง เขามีความคิดที่แตกต่าง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง คิดว่าตัวเองทำได้ และจะทำให้ได้ หรือถ้าทำไม่ได้ เขาจะคิดว่าเขายังทำมันไม่มากพอ และพวกเราล่ะคะ ทำมันมากพอแล้วหรือยัง 2. การควบคุมอารมณ์ ถ้าคุณควบคุมอารมณ์คุณไม่ได้ คุณก็ควบคุมรายได้คุณไม่ได้เช่นกัน จากวอร์เรน บัฟเฟตต์ ไม่ว่าจะทำอาชีพใด ค้าขาย เป็นครู ลูกจ้าง หรือนายพล ถ้าหากไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนได้ ทุกอาชีพชั้นก็จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลย อารมณ์ไม่ว่าจะเศร้า เหงา โกรธ ล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบกับการงานของเราทั้งสิ้น แต่ถ้าเราสามารถดึงตัวเองออกมาจากอารมณ์เหล่านั้นได้ ก็จะส่งผลต่อการประสบความสำเร็จของเรา จงอย่าตกเป็นทาสของอารมณ์ 3. โฟกัส มี Million Man หลายคนที่นิยามวิธีการประสบความสำเร็จไว้เพียงหนึ่งคำ และพวกเขาได้ใช้คำนี้ โฟกัส พวกเขาใช้คำว่าโฟกัส เพื่อจะนำพาพวกเขาไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่พวกเขาได้ตั้งไว้ ยิ่งเป้าหมายชัดเจนมากเท่าไร ความสำเร็จก็ยิ่งชัดเจนมากเท่านั้น ตลอดระยะเวลาที่พวกเขาเดินทาง พวกเขาจะจัดการและควบคุมว่าอะไรที่ส่งผลต่อความสำเร็จ และส่งผลกระทบต่อความสำเร็จ พวกเขาจะจัดการมันโดยทันที และโฟกัสไปยังเป้าหมายของพวกเขา เพื่อจะได้ไม่มีอุปสรรคอันใดมากีดขวางต่อความสำเร็จ เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เช่นกัน มาเรียนรู้และก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณค่ะ ไว้เจอกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ